ในวันพรุ่งนี้จะมีการประชุมสำคัญของพรรคประชาธิปัตย์พรรคการเมืองเก่าแก่ของประเทศไทย เรื่องการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคคนใหม่นะคะ ซึ่งก็จะกำหนดอนาคตของพรรคประชาธิปัตย์ด้วย นายชวนหลีกภัยออกมาเตือนหนึ่งในแคนดิเดตหัวหน้าพรรคคนใหม่ บอกให้เก็บสิ่งที่อยากจะพูดไว้แสดงวิสัยทัศน์ในวันเลือกตั้งจะดีกว่า เพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งค่ะ นายชวนหลีกภัยสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงการเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่
ผมอยากให้ขีดผลตามสัดส่วน ซึ่งเป็นความยุติธรรมแต่ที่จะทำให้
ในวันพรุ่งนี้ โดยระบุว่ามีผู้สมัครหัวหน้าพรรค
เที่ยวนี้เข้าใจว่าขนาดนี้ก็หมดไปเพราะนั้น
แสดงวิสัยทัศน์ผ่านสื่อบ่อยครั้ง
น่าจะทำให้ประสิทธิภาพการประชุมเนี่ยราบรื่นมาก
และอาจจะสร้างความขัดแย้งได้ ผู้ที่พร้อมจะเป็นหัวหน้าพรรคยังไม่ควรพูดอะไรล่วงหน้า นายชวนได้พูดถึงนายอลงกรณ์พลบุตรที่สมัครหัวหน้าพรรคถึง2รอบ
เอาไว้
และออกมาพูดถึงเรื่องหัวหน้าพรรคหลายครั้ง
ความหมายว่านี้เอาไว้ถาม ตอน
ขอแนะนำว่าให้เก็บสิ่งที่อยากจะพูดไปพูดตอนแสดงวิสัยทัศน์จะดีกว่า
พยายามที่จะหลีกเลี่ยง ผมก็เห็นมีคนที่ชอบมาออกสื่อออกสัมภาษณ์อะไรเนี่ยแล้วมันก็มีข้อขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ไปพูดอะไรเลยพอถึงเวลาผู้ที่พร้อมหรือผู้ที่อยากสมัคร เขาไม่อยากออกมา พูดอะไรก่อนล่วงหน้า ยกเว้นท่านอลงกรณ์ ซึ่งท่านก็สมัครหลาย ครั้งนี้ครั้งที่สองหรือสามแล้วครับท่านก็สมัครอยู่ เพราะนั้นก็ปล่อยให้แต่ละท่านเอาไว้แสดงในวันโน้นครับผมก็ไม่ไปล่วงล้ำเกินไปกว่านี้ครับ